กองทุนแม่ของแผ่นดิน กองทุนแม่ของแผ่นดิน กองทุนแม่ของแผ่นดิน
อย่างต่อเนื่องมาโดยตลอด นะครับ ไม่ว่าจะใช้เงินของกองทุนแม่ของแผ่นดินเนี่ย ไปใช้ในเรื่องของการบำบัดรักษา ผู้เสพลูกหลานของเราในพื้นที่ หรือการเฝ้าระวังปัญหายาเสพติด หรือในเรื่องของการส่งเสริมอาชีพ หรือในเรื่องของการให้องค์ความรู้ในการป้องกันกลุ่มเสี่ยง ไม่ให้เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับกับยาเสพติด เพราะฉะนั้นเนี่ยผมถือว่า กองทุนแม่แห่งแผ่นดินเนี่ยนะครับ กองทุนแม่ของแผ่นดินของหมู่บ้านแห่งนี้ ก็จะเป็นกองทุนที่มีความเข้มแข็ง และก็จะเป็นต้นแบบให้กับหมู่บ้านอื่นๆด้วย
กองทุนแม่ของแผ่นดิน กองทุนแม่ของแผ่นดิน กองทุนแม่ของแผ่นดิน
พร้อมพร้อมดังทุกท่านมารวม เพื่อตอบแทนคุณแผ่นดินที่เกิดมา ผู้ใหญ่บ้านนำทัพประธานศูนย์เพื่อประชา สร้างสวรรค์ที่บ้านนาทรัพยากรมีพอนำ
ผมเคยเอาคนที่บำบัดยาเสพติดขออนุญาตท่านนายอำเภอมามาทำกิจกรรมที่นี่ และน้องๆที่มาเนี่ยครับทุกคนแล้วถ้าดูเบื้องลึกจริงๆนะครับ เป็นคนที่มีความรู้ ในด้านการเกษตรและหาเลี้ยงชีพตัวเองได้ ผมพามานี่ครับ น้องๆบอกว่าไงบอกว่าแค่หุงข้าวให้เขาบอกเดี๋ยวปลากับ ปลาไหลเขาไปหาให้เองขออนุญาตท่านที่เหลือช่วยปลูกต้นไม้ทำกิจกรรม หนึ่งชั่วโมงไปหาปลาไหลไม้ผมสามกิโล ผมแกงให้น้องๆกินที่เนี้ยผมว่าอ๋อ ถ้าน้องๆมีความคิดแบบนี้มีทักษะชีวิตแบบนี้ ชีวิตน้องๆสามารถเอาตัวรอดได้แต่ทำไมน้องๆต้องหลงกับยาเสพติด และก็มีหลายคนที่ผมเห็นแล้วว่า ตามพ่อแม่ไปทำนาเนี่ยตามพ่อแม่ไปทำอาชีพเนี่ย น้องๆเหล่านั้นนะจะเห็นว่าพ่อแม่ลำบากขนาดไหน กว่าจะได้เงินมา แล้วก็เป็นสิ่งที่ว่าปลูกฝังเด็กและเยาวชนเรา ให้ห่างไกลจากยาเสพติด
ขออวยชัยในโครงการดี พระราชินีท่านทรงห่วงใย ให้ยาเสพติดขอให้หมดสิ้นไป ให้ยาเสพติดขอให้หมดสิ้นไป ทรงพระราชทานไว้กองทุนแม่ของแผ่นดิน